ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นธุรกิจโรงแรม หรืออพาร์ตเมนต์เท่านั้นนะครับ ก่อนที่จะเริ่มลงมือทำอะไรเนี่ยก็ต้องมีการศึกษาความเป็นไปได้ของการลงทุนก่อน หรือที่เราเรียกว่า Feasibility Study นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้รู้ว่าโครงการนี้น่าทำหรือไม่น่าทำแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย feasibility มันขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เรา input ใส่เข้าไป ถ้าข้อมูลที่เรา input ใส่เข้าไป มันใช่ มันใกล้เคียง มันถูกหลักถูกเกณฑ์ ผลออกมามันก็จะเป็นไปตามนั้น แต่กลับกันสมมติว่าถ้าข้อมูลที่เราใส่เข้าไปมันไม่ใช่ มันเป็นขยะ ออกมามันก็เป็นขยะอยู่ดี นะครับ ในแง่ตัว feasibility เนี่ย เราต้องทำความเข้าใจมันก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าทำออกมาแล้วไม่ feas ไม่ใช่หมายความเราทำผิดนะครับ อย่าไปคิดว่าทำออกมาจะต้อง feas ทุกครั้ง บางครั้งเนี่ยทำออกมาแล้วมันไม่ feas เนี่ย คือกลับถูกต้องมากกว่า